รูปนี้จะเริ่มจาก การเล่นจริงเลยนะครับ ตัดเอาในช่วงปลายกระดานส่วนรูปเต็มเดี๋ยวผมมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผม กำลังมาทำให้ดูว่าในรูปม้าเม็ดที่เราเกิดมาจากการเล่นจริงเนี่ยเรา สามารถไล่จนได้ ตามที่เรา เห็นว่ามันไล่จนแล้วจนทุกตำแหน่งที่ฝ่ายดำเขาเดินไปอย่างไรนะครับผมกำลัง ไล่มาถึง รูปสองนะครับรูปสองผักบุ้งไต่ลุยซึ่งผมตั้งชื่อเองนะครับเพื่อจะ นั้นนะครับลองจำรูปหมากไว้ก็แล้วกันนะครับรูปนี้ฝ่าย ไล่นะครับ ฝ่ายไล่คือฝ่ายขาวเนี่ยเขาก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะไล่นะครับนี่ดำเดินก่อนนะครับ ดำเดินก่อนครับ ขาวก็ลุกนะครับ ขาวลุกเขาก็พยายามหนีนะครับเขา ลุกตามลุกอีกม้ากันเรืออยู่นะครับ ลุกด้วยเม็ดครับเขาเดินหน้าตำแหน่งเดียวนะครับถ้าเขาเดินมาอีกตำแหน่งหนึ่งจะถูกเรือลุกจนนะครับจะถูกเรือลุกจนนะครับ ทีนี้ เรือนี้เขามากันครับ ขาวเห็นว่า แลกเรือก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับสามารถไล่จนได้ก็ยอมแลกเรือนะครับ ในเขาเดินมานี้ นะครับเป็นรูปที่หนึ่งนะครับเป็นตัวนี้เป็นรูปที่สองนะครับ ตัวนี้ที่เป็นรูปที่สองนะครับเป็นรูปที่สองแล้วก็เขาเดินไปตำแหน่งที่สี่นี่แหละครับนี่นะครับผมอธิบาย ตัวนี้คือเป็นรูปที่สองผักบุ้งไต่ลุยนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงจะได้เห็นนะครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจาก นี่ครับ ฝ่ายขาว เอา เรือมากัน ฝ่ายดำลุกฝ่ายขาวเอาเรือมากันนะครับ ดำกินเรือนะครับขาวกินนะครับขาวกินนะครับในรูปนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายดำเราก็ต้องดูก่อนว่าก่อนที่จะแลกเรือเนี่ยตัวเราสามารถหนีได้ไหมนะครับแต่รูปนี้นี่ คือหนีไม่ได้นะครับอันนี้ หลังจากขาวกินแล้วเป็นฝ่ายดำอันนี้คือรูปที่หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่งของผักบุ้งไต่ลุย นะครับส่วนเดินไปตำแหน่งอื่นๆก็จะมีลิงก์ด้านล่างนะครับผมจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างให้ดูอยู่แล้วนะครับว่า ลิงก์ตำแหน่งอื่นก็จะมีนะสามารถดูได้ข้างล่างนะครับ คือรูปที่หนึ่งเขาเดินไปทุกตำแหน่งเลยครับที่เดินได้นั่นก็คือ4ตำแหน่งนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมมาอธิบายเป็นเขาเดินมา รูปหนึ่ง นะครับผักบุ้งไตรูเดินมาตำแหน่งหนึ่งนะครับขาวเดินไปต่อไปก็เป็นรูปสองนะครับเขาสามารถเดินได้4ตำแหน่งนะครับ1 2 3ไล่มาหมดแล้วนะครับ4ตำแหน่งอย่างนี้นะครับ ชัดเจนตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4นะครับ แล้วเขาก็เดินไปตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่เดี๋ยวผมทำลิงก์คือจะมีลิงก์ด้านล่างให้ดูนะครับสามารถดูได้เลยนะครับ ทีนี้เขาก็เดินไปตำแหน่งที่4นะครับเดินไปตำแหน่งที่4นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายไล่นะครับ จริงๆรูปนี้ก็มองง่ายนะครับมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับเอานี้ไปได้เลยนะครับก็ตำแหน่งออกนะครับ ก็ตำแหน่งออกนะครับ ทีนี้ขาวเดินมา นะครับย้อนกลับนิดนึงนะครับนี่ขาวเดินมานะครับขาวเดินมาดำเดิน ถ้าดำเดินมาตรงนี้เม็ดกลับมาเขาก็บีบถ้าเดินมาตำแหน่งนี้คุณเขาก็ไปนะครับคือรูปนี้ก็จะลำบากหน่อยแต่ทีนี้มันขึ้นอยู่กับฝ่ายไล่นะครับฝ่ายไล่เป็นฝ่ายได้ทีนะครับ ว่าเราจะจอดรูปแบบให้จนเร็วสุดได้ยังไงนะครับเขาเดินมาอย่างนี้นะครับ เม็ดเราตาม นะครับเม็ดเราตามทีนี้เขาสามารถเดินได้2ตำแหน่ง นะครับไม่ว่าจะเดินตำแหน่งไหนมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะแก้ยังไงหรือเราจะกันยังไงนะครับ เขาเอานี่ครับ เอาขุนมากันนะครับ ถ้าเขามาตำแหน่งนี้ขุนเขาก็กลับนะครับ โอเคเขามาตำแหน่งนี้นะครับอันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ปึ๊บนะครับ โอเคนะครับทีนี้ เขาเม็ดไปกันครับเพราะว่าถ้าเดินเข้ามุมปึ๊บตามนั้นมาเดินมาจากไหนก็ตามถ้าเดินถ้าจัดท่านี้แล้วลุกได้ครับลุกได้ปึ๊บไม่เป็นทีถือว่า ทำให้จนได้โดยการขยับม้านะครับโดยการขยับม้าเข้ามานะครับ เพื่อจะคล้องครับ ตานี้เป็นตาดำเดินครับ นะครับย้อนกลับนิดนึงนะครับนี่ เราเอาม้าลุกมาปั๊บขุนออกปั๊บเราย้อนกลับครับ ดำเขากลับครับ ดำเขากลับเอาเม็ดไปล่อเลยครับออกมากินได้ไหมนะครับเขาก็ออกมากินนะครับเพราะเขาเดินได้ตำแหน่งเดียวนะครับออกมาว่าจะกินครับต้องกินต้องรออีกตาหนึ่งนะครับถ้าไม่มีอะไรมาคุ้มครองก็สามารถกินได้เอาไปเลยแต่เอาไปไม่ได้นะครับเขาไม่กล้ากินเพราะว่ามีม้ากันอยู่นะครับทีนี้เราก็ลุกด้วยเม็ดแล้วก็ลุกจนด้วยม้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็ช่วยบอกต่อไปด้วยครับผู้ติดตามของผมน้อยมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ